โอเคครับเราอยู่กับการรถเขาเราโก้นะครับวันนี้รถเขาเราโก้มากับลุงยศและลุงเติ้งจะไปเจอที่สถานที่ที่เรากำลังจะไปวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องรถ G-Class อีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ครับ
คือเราอ่ะเคยคุยเรื่อง G-Class หลายรอบแล้วแล้วก็มีพี่ๆน้องเนี่ยถามผมมาว่าควรจะซื้อรุ่นไหนและซื้อแบบไหนสั่งที่ไหนสีอะไรดีมันต้องราคาเท่าไหร่วันนี้เราจะพาไปดูนะเป็นรถ
อืม
เบนซ์นะ เอ เอ็ม จี G
หกสาม
Class อ่าซึ่งเป็นหกสามเนาะคือผมต้องเท้าความก่อนว่าไอ้ G ค่ะแขนความก่อนว่า
แขนแขนแขนความได้ไหม เออแขนความไปสักหน่อย
เราต้องแขนความมาก่อนว่า G Class
เท้าเออ
G Class เนี่ยเป็นรถที่ ยอดฮิตแล้วกันนะ
เออนิยมนิยม
นิยมแต่ว่านิยมยังไงก็ยังไม่ได้เยอะมากคือเยอะขึ้นแล้วแต่ว่าเวลาอย่างเว็บเพจพวกแบบ Rare Car Hunter ไปเนี่ย
อืม
เห็น G Class พี่ๆเขายังถ่ายกันมาอวดกันอยู่นะว่าวันนี้เจอ G Class เนาะมีเสน่ห์มีความเท่แล้วก็เมืองนอกฮิตมากเนาะ
ใช่ โอ้บอกเลยว่า
พวกดารานักบอล
เป็นรถประจำบ้านเขาเลยแหละ
ต้องมีต้องมีเป็นเขาเรียกว่าของต้องมีนะส่วนเมืองไทยเนี่ยก็ผมว่าก็ขับกันหลายคนอย่างพี่ๆที่ชอบรถ
ต้องมีต้องมี เออ เออนิยมมาก
ดาราก็ขับกันหลายคนเนาะ
อืม
อ่า
อุ้ยบอกปรับไปขนาดนี้เลยเหรอไม่เคยปรับบอกขนาดนี้
จริงๆคือ เจ้ารถผมคันนี้มัน modify มาจาก
modify เพิ่ม
จี หกสาม ที่เราจะไปดูวันนี้นี่แหละ
ใช่
แต่ว่าราคานี้มันเป็น modify ที่ที่เยอรมัน
สารตั้งต้นเรามันก็คือ
สารตั้งต้นก็คือ
เป็นหก
จี หกสาม นี่แหละ
จีหกสาม เอ็ม จี
ดับเบิลยู สี่หก อะไรวะ สี่หกสี่
อ่ะ
วะเอาละ
เย็ดเคครั้งแรกที่เปียร์พูดถึง W ได้
เฮ้ยผมว่า G G Class นี่ผมรู้ไม่น้อยกว่าใครอะ
อ่ะเครื่องมันกี่ลิตร
สี่ดิ
เฮ้ย เบียร์
อะไร
เบียร์ตัวร้อยมันเนี่ย
ทำไมอะ
รู้เยอะขนาดนี้วะ
เอ้ารู้ดิ
ฮะ
เป็น วี แปด นะครับ
เอาอีกแล้วเย็ดเค
ไบเทอร์โบนี่
เมื่อคืนมึงนอนท้องมาเนี่ย
ไม่ได้นอนนะเฮียเมื่อคืนไม่สบายเลย <laughs> ไปฉีดยามาบ้านเรานี่ก็
เออ
วนเวียนอยู่ G-Class ผมนี่มี G-Class หลายคันมากเคยซื้อมาสี่ครั้งครั้งอะมีสามห้าศูนย์อันนี้เป็นโมเดลแรก
อ่า
เดี๋ยวขึ้นมาให้รถอาบุ๋มที่ลุงเติ้งใช้แล้วก็รถคันขาว
อ่า รถอะโบ คันขาว
คันขาวคือที่ที่
G เจ็ดร้อยที่มันทำเป็นบาบัสคันแรกเลยใช่ใช่หกสาม
คันแรกเลยอะที่เป็นหกสามมา โอ้โหคันคันแรกของเมืองไทยเนาะคือฮามากครั้งนั้น
ใช่ใช่ โพล่าไวท์ออกมาคันนั้นโพล่าไวท์
เออขับดีมากแล้วก็ผมไปไปไปใส่ชุดแต่งเป็นเป็นบาบัส
บาบัส เจ็ดร้อยคันนั้นก็เรียกเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแล้วก็ไปซื้อ complete car เป็นแปดร้อย
แปดร้อย
อ่าแล้วก็มาคันนี้แต่ยังไงก็ตามผมจะบอกว่าอย่างบาบัสบางคนอาจจะเกินงบ
อ่า เกินงบ
เพราะมันต้องยี่สิบกว่าถูกไหม
ใช่
อ่ะเรามาดูกันระดับแบบสิบกว่าแต่ว่าเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรก็ไม่รู้แหละเดี๋ยววันนี้ไปดูกันผมก็อยากดูใช่เขาบอกมีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นด้วยเหรอ แต่จริงๆนะหลังๆก็รู้สึกว่าชอบ standard เลย
ใช่
เออผมรู้สึกว่าสีสันมันออกมาแบบสดใสมากขึ้นเยอะนะ
ส่วนตัวคือ ตอนหลังอ่ะคนก็พยายามมาแต่ง Brabus กันกลับกลายว่าพอเราย้อนกลับไปดูชุดแต่งที่มันเป็นเอ
อืม
เอ็ม จี ธรรมดา หกสามอ่ะ
อืม
มันมันดูเรียบมันดูสวยเนาะ
ใช่
เออมันใช้ได้นานไม่เบื่อ
สีใหม่ๆสวยนะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ Benz บี เค เค บางนากันนะครับ
Got my fingers on the post, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go.
เราอยู่ที่ Benz บี เค เค นะครับที่บางนาเลยร้านเจ๊แดงกับยำมะจังมา
เลยแล้วนะ
ร้านเจ๊แดงกับยำมะจัง
ไปเรื่อยอะ
ไปเราไปดูเนี่ยเห็นเขาบอกว่าที่นี่น่าจะสต็อกเยอะแล้วก็จอดกันอะไรกันวุ่นวายไปหมดเลยไม่ผมบอกก่อนว่าผมเคยมาถ่ายอีกชั้นนึงจะเป็นมือสอง
สต็อกอะไรครับ อ๋อมีใช้มือสองด้วยเหรอ
มือสองพึบเลย
พาไปดูมั่งดิ
แต่ว่าวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องอะไร
รถ G-Class เอ เอ็ม จี หรือ หกสาม เนี่ยอันนี้อ่ะให้เห็นเลยเยอะมากเลย
เออทำไมเขามีเยอะจังอะ
ไม่มีที่ไหนสั่งมาจะกองขนาดนี้แล้วพร้อมส่งทุกคัน
อืม
เอาเร็วๆเดี๋ยวถ้าคุณอยากจะมีโอกาส ออกรถจากห้องนู้นก็
อ๋อเขามีห้องปล่อยห้องปล่อยยานเหรอ
ใช่ห้องปล่อยรถห้องปล่อยรถห้องปล่อยยานเนี่ย
เอาไปดูไปดูห้องปล่อยยานหน่อยดิ
ห้องปล่อยยานคือชั้นเนี้ย เอ เอ็ม จี ทั้งชั้น
อ๋อคือชั้นนี้คือเป็น เอเอ็มจี
เป็น เอเอ็มจี
หมด
หมดเลย
โอเจโด
มีห้องปล่อยยาน
ทำไมไม่ทำห้องนี้มั้งครับ
ฮะ
ห้องปล่อยยานห้องจอดยาน
ตังล่ะ
ฮะ
ตังล่ะ
มึงไม่เปิดแอร์เย็นๆให้กูนั่งกันทีมงานกู
นี่เป็นศูนย์ได้มาตรฐานนะครับที่นี่
อ๋อนี่เขามาตรฐานจริง
ใช่แล้วก็แล้วเดี๋ยวตอนหลังจะพาไปดูศูนย์ service เขาด้วย
ไอ้เชี่ยเสาใหญ่กว่าบ้านกูอีก
ใช่เสาใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนี่นี่นี่อันนี้คือ เอส แอล นะครับ แล้วข้างหลังที่เห็นเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นอะ เบียร์เห็นอันนี้สวย
หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่ ห้าห้าคัน มี เอส แอล ด้วยอันนี้ทั้งหมดเป็น เอ เอ็ม จี หมดเลยนะเป็น เอ เอ็ม จี ที่ bye bye ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาจะถ่ายก็ไปบายบายเขา
อะไรนะ อะไรนะ สาวถ่ายต้อง
เอา
bye bye ดิ
มาเลยเรียกเขามา
เดี๋ยวเราจะไปถามคนสั่ง
เอามีไปไหนคนสั่งด้วย
สั่งมาเยอะแยะขนาดนี้ทำไมนะนายเขานายเขานายเขาตับนายเขาเออ
ไหนไหน อ๋อเหรอ ไหน
วัยรุ่นวัยรุ่นชอบ G-Class ไง
อ๋อวัยรุ่น
อ่าคุณเบียร์
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั๊บนะครับคุณตั๊บนะครับกับคุณ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอกพงศ์คุณเอ็ดดี้ค่ะ
คุณคุณเอ็ดดี้นะครับโอเคน่าอ่าคุณเอ็ดดี้เป็น
คุณเอ็ดดี้นะครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการ
ผู้ช่วยผู้จัดการอันนี้เป็นนายอีกทีนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ
เป็นเป็นอันนี้นายใหญ่
ลดตำแหน่งตัวเองเลยเป็นผู้จัดการ
อ๋อ นายใหญ่ครับนายใหญ่คำถามแรกเลยสั่งมาทำไมเยอะแยะเยอะมากสต็อกที่นี่
เขาก็จะตอบว่าสั่งมาขายมึงถามทำไม
นี่สั่งมาขายนี่
ไอ้ เปียเลิกมึงก็ถามไปเรื่อยอะ
นี่นะครับก็คือผมว่ามันเป็นตัวเลือกให้ลูกค้า
ใช่
ใช่ครับ
มีหลายคันนะครับกล้าพูดว่าที่นี่เยอะที่สุดและพร้อมที่สุดละพร้อมส่งทุกคัน
สี สวย
ครับ
ผมว่าไม่มีแล้วนะ เอส แอล สี่สิบสาม ก็เยอะขนาดนี้แล้วก็
อืม
เอส แอล กี่คันครับ
เออจริงๆมีอยู่แปดลำครับ
มีแปดลำมีหลายสีด้วยเนาะ
มีแปดลำ
หลายสีด้วยฮะ
นี่ใช้คำว่าลำด้วย
เขาใช้คำว่าลำ
ใช้คำว่าเรา
เมื่อกี้กำลังคุยพี่เขากำลังคุยเรื่อง
คือถ้าพูดคำว่าลำเนี่ยสมองมึงคิดอะไรอยู่รู้เลย
รถเก้าสิบ
ครับใช่ครับ
รถเก้าสิบยุคเก้าสิบแล้วก็หกสามนี่กี่ลำครับ
อ๋อเลยถ้าศูนย์
เออก็อีกประมาณแปดลำเหมือนกันครับ
แปดลำก็ยังมีอีกสามใช่ไหมครับ
มันแปดลำนะครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีสาม
อืม
คือวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอ่ะมาเล่ามาเล่ามาเล่าอาจารย์มาเล่าอาจารย์เติ้งมาและอาจารย์เติ้งก็ เอ่อ เพิ่งฟื้นนะครับ เพิ่งฟื้น คือจริงๆต้องต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมเท้าความให้คนดูแล้วว่า G-Class เนี่ยมันมีประวัติยาวนานรถเนี่ยมันเป็นทรงนี้มาตลอดใช่ไหมมันก็จะเป็นทรงประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยอย่างรุ่นเนี้ยที่เปลี่ยนเป็นอันนี้มันโฉมใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่
มันก็เปลี่ยนไฟป่ะพี่ยศไฟเนาะ
ใช่เปลี่ยนไฟกันชนหน้า
เปลี่ยนไป ต้องถามลุงเติ้งก่อนขอขอขอเท้าความลุงเติ้งใช้รถ
ครับ
G-Class เป็นตัวโฉมเก่า
ใช่ครับ ก็คือเป็นตัวก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนี้
อืม
ครับ
ซึ่งก็ service ที่นี่เหมือนกันครับ
อันนี้ก็จะโชว์นะ
ก็เพิ่งเข้ามา service ใหญ่
โชว์นะว่าเสียงเนี่ยไฟตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ
ทำไมเสียงน้องเตอร์เป็นอย่างนี้ครับ
ก็เพิ่งมา ฝนตกหนักเลยครับครับผม
แต่คันเก่าเป็น
น้ำไปกินหน่อย
จี สามห้าศูนย์ ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นจีสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
ดีที่ผมใช้อยู่
ใช่คันดำ
อ๋อตัวนั้นก็ใช้ดีครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ต้องบอกข้อเสียคืออะไรไหมคันรุ่นนั้นอะพวกช่วงล่างสู้ไม่ได้อันนี้ดีกว่าเยอะ
ครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
พวกนี้ดีกว่าเยอะช่วงล่างดีกว่านั่งสบายกว่ากว้างกว่ารู้สึก
ใช่
handling ดีกว่าต้องบอกนิดนึงว่ารุ่นเก่าอะเดี๋ยวใครใช้อยู่อาจจะ
อยากเปลี่ยน
หาว่าผมไปไปบูลลี่หรือเปล่าช่วงล่างไม่ดีเท่าไหร่
อืม
ต้องเป็นรุ่นนี้
ใช่ครับ ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็คือก่อนจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้นะครับผมว่ามันก็คือเป็นรุ่นที่ใช้มา
ครับ
สามสิบ กว่าปีแล้ว เป็นแชสซีแบบคาน
ครับ
อ่าอ่าอ่า
แข็ง แต่พอรุ่นนี้เขาเปลี่ยนหลายๆอย่าง
มันถึงก็เป็นแหนบไหมรุ่นแรกๆเป็นแหนบไหม
ไม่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 โชค
ไม่แนบครับ
ไม่แหนบ
โชคโชค
แต่แรกๆอะเมื่อก่อนอาจจะเป็นแหนบแต่ว่าอย่างตัวผมตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เนี่ยเป็นโช้คแล้ว
อ่าอ่า
แต่ผมว่าด้วยข้อจำกัดอะไรอย่าง
อืม
เพราะว่าเหมือนกับอยู่ในกล่องแบบเดิมอะครับเราก็พยายามปรับได้แค่นั้น
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยเขาเหมือนกับออกแบบใหม่หมด แต่ก็พยายามจะเก็บความเป็น G-Class ไว้
อ่า
อืม
นะครับ
ก็พูดก็พูดก็คือว่าโฉมใหม่อะครับดีกว่ารุ่นเก่าเยอะผมกล้าพูดเลยโฉมเนี้ยมันจะมีสี่ร้อยเนาะที่เห็นตามในบ้านเรา
ใช่
ครับ
แล้วก็หกสิบสามแต่ผมบอกก่อนนะว่าสี่ร้อยสู้หกสิบสามไม่ได้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เป็นนักเลงรถตัวจริงอะคุณต้องซื้อหกสิบสาม
นั่นนะ
เอ เอ็ม จีช่วงล่างก็ไม่เหมือน
นั่น นั่นนะ
นะครับ
ข้อมูลเป๊ะนะวันนี้
ครับ
ไปป่ะเอางี้ผมกล้าพูด
เป๊ะนะ มึงกินตัวไหนไปวะ
G-Class ในประเทศไทยไม่มีใครรู้เท่าผม
ไม่
อ่าก็จริง
ต้องบอกว่าเพราะว่าเบียร์เนี่ย
ขี่มาหมดทุกรุ่นแล้ว
อย่างคันผมน่าจะเป็นคันแรกๆเลย
ใช่
ใช่
คือคันพอดีเป็นรถภรรยาผมน้องสาวของเบียร์ซึ่งเบียร์เนี่ยเป็นคนซื้อคันนั้น
อืม
ครับ
นะครับออกก็จาก Mercedes Thailand เป็น G Class ที่ตอนนั้นเรียกว่ายังไม่มีกระแสเลยนะครับตอนนั้น
อ่า
ครับ
เบียร์คันแรกคน
ซื้อคุณตับซื้อตั้งแต่คนด่าผมอะ
คนด่า
ซื้อเท่านี้ทำไมไม่ซื้อ S-Class
ใช่ครับ
ถูกไหมถูกไหมมันราคามันเจ็ดแปดล้านนะ
ใช่มันเจ็ดล้านใช่ครับเจ็ดล้าน
ใกล้กัน
เจ็ดผมจำได้ราคาที่ซื้อมาเจ็ดล้านเก้าหรือหรือแปดล้านสองเนี่ยผมจำไม่ได้ทำไมไม่ซื้อ
โอ้
S-Class
ใช
คำถามที่เข้ามาหาผมอะพอดีไปเรียนที่ญี่ปุ่นพวกคนญี่ปุ่นพวกเซเลบริตี้เขาชอบขับกัน
่
อ่า
อืม
เราก็เห็นว่ารถอะไรมันเท่จังกล่องๆเนาะมันดูแบบ ดูวินเทจอะรุ่นเก่าอะ
มันมี character
อ่ะมี character
มี character ชัดมากๆ
รถที่มี character
ใช่ทีนี้เราก็ มาแนะนำก็คือเป็นรถที่ผมคิดว่าเหมาะสมในการใช้งานแล้วก็ขับซิ่งก็ได้เนาะ
อืม
ค่ะ
ผมตีเป็น supercar เพราะเขาจอด supercar ได้บางที่เขาเขียนนะต้องหกสาม จี หกสาม ถึงจอดได้อะไรประมาณนั้นก็คืออันนี้คือตัวเรียกว่าตัวท็อปของ
ครับ
G-Class เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
การรอคอยบางท่านรอมาสองปีนะคะ
ใช่ครับ
คุณเอ็ดดี้
อ๋อจริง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 
คุณเอ็ดดี้นี่สั่งล่วงหน้ามาเกือบสองปีนะคะถึงจะได้รถ
กว่าจะมานี่นานมากนะ
ที่มาปีนี้มานมาก
ใช่ครับเพราะตอนนั้นมีแต่ติดช่วงโควิดด้วยด้วยอะไรด้วยก็เลยล่าช้าไปแต่ว่า
มานานมาก ครับ อืม
อืม
ตัวนี้ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าผลิต
เป็น production ปีนี้
ผลิตปี
ใช่
ปีนี้เลย
นี้อ่ะผลิตปีนี้
ครับ
ปีนี้เลยฮะแล้วก็ option ตรงปีด้วย
เดี๋ยวคนเขาจะบอกว่าเอ้ปีมันก็ไม่ต่างกันจริงๆต่างนะยิ่งยิ่งปีปีใหม่ๆก็จะยิ่งพัฒนาขึ้นแล้วก็ผมว่าบางอย่างเช่นตัวไหนนะฮะที่มัน
ต่างกันครับ
นะ
เปลี่ยนไปละ
มันก็จะมีโลโก้นะฮะ
นี่ตัวนี้โลโก้โลโก้
อ๋อมี
ครับ
น่าจะมี option เป็น
โลโก้ตรงมือเปิด
ตัวจี
โลโก้
โอ
เพิ่มขึ้น
้ครับ
G
แล้วก็มีไฟสองพื้นที่เป็นรูปตัว
อ่า
อ่าอ่าอ่า
G
อ๋อ
อ่าอันนี้ผมไม่มี
ครับ
อันนี้ยังไม่ยังไม่มีรุ่นรุ่นตอนผมซื้อยังไม่มีแต่รุ่นนี้มีแล้ว
ซื้ออีกสักคันไหมครับซื้อพี่เขาอีกสัก
อะไรนะ
ครับ
คันไหมครับ รถใช้งานพวกเราไม่มี
หารไหมหาร
ฮะ
เอ
หารไหม
อ
เป็นไอเดียที่ดีครับ
ตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้ามายังหายังไม่ลงตัวเลยครับหลายคันแล้วครับ
อ่า
อย่าหยอดไปครับ
เราลองดูคันแรกผม
ครับ
ครับ
ชอบคันนี้คันนี้เนี่ยมันสีเงิน
เออแต่ผมชอบคันนี้เหมือนกันผมชอบสีเงิน
ซึ่ง คือผมว่าเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ชอบฉูดฉาดอะ
ใช่
ใช่
แล้วก็แล้วก็สีเนี้ยมันดูจะเป็นวินจะออกเป็นแนวคลาสสิกก็ได้
ใช่ครับ
ใหม่ก็ได้แต่ที่เจ๋งคืออะไรไหมภายใน
ใช่ครับ
ใช่ใช่คันนี้ภายในสวย
อันนี้คุณเอ็ดดี้เลือกป่ะครับหรือใครเลือก
เป็นเป็นคนเลือกเลยครับคันนี้
เลือก
นี่มาดูภายใน
ตั้งใจเลยให้มันมีกลิ่นอายแบบย้อนยุคจริง
ดูภายใน เมื่อก่อนอะเบนซ์รุ่นสมัยก่อนอะมันเป็นเงินแล้วแบบมีเบาะสีเนี้ย
ๆใช่ครับ
เหมือนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา
เบียร์เบาะสวย
เนาะเบาะสวยเนาะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ อ้าวแล้วบอกว่าถนัด G-Class แล้วเปิดไฟตรงไหนอะ
ข้างบนคำว่าออฟ
เบาะจะเป็นสีน้ำเงินเข้มอันนี้เบาะเขาเรียกสีอะไรครับเนี่ยรู้ไหมฮะ
ครับ เอ่อยาสบูครับ
แล้วสีสีนี่คืออะไรครับ
เอ่อเป็น silver ธรรมดาครับ
silver ธรรมดา silver ธรรมดา
Iridium Iridium Silver
Iridium Silver
แต่ก็ถือว่าจะเป็นเหมือน
เฮ้ยแต่พี่
หืม
คล้ายๆกับสี signature ของ G-Class เหมือน
ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้ signature
กันถูกไหมครับถ้าเห็นแล้วเราจะรู้เลยว่า
เริ่มต้นเลยเนาะเริ่มต้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งใจให้มันมีกลิ่นอายแบบย้อนยุคสมัยก่อนว่าในยุคนั้นน่ะอาจจะมีความต้องการแต่ว่ายังไม่พร้อมทางด้านเรื่องการเงินพอมาวันนี้ในจิตวิญญาณเดิมแต่ร่างใหม่
ครับ
อืม
ร่างใหม่
อืม
อ่า
อันนี้มีตรงนี้ด้วย G Manu
G Manufacture
จี Manufacture
ครับ
Manufact- Manufacturer ซึ่งเป็นสีใหม่
ใช่
อ๋อ
ในลาย G
อืม
อืม
โอเค
หกสิบสาม
ครับ
และคนที่ขับ จี หกสาม ข้อแตกต่างอย่าบอกอย่าอย่านึกว่าเปลี่ยนแค่กระจังหน้าหรืออะไรแล้วจะรอดนะนี่
อ่า
ท่อข้าง
ทอค่ะ
นี่ สี่ร้อยไม่มีนะตอนนี้
สี่ร้อยไม่มี
ไม่มีครับอันนี้ signature เลย
บางคนเขาเปลี่ยนหลอกเสียงไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ครับ
เสียงนี่มันจะหึ่มหึ่ม
อันนี้คือ signature ของ จี หกแบบ
ใช่
จี หกสาม ของจี
ครับ
เอ็ม จี เลยแล้วก็
ครับ
character นี่คือต้องเสียงประต
เสียงประตู
ู
ปึ้ง
แต่ผมชอบปุ่มกด
อันนี้ทำยังไงถือว่าเป็นรถคันเดียวเลยที่เสียงประตูเนี่ยถือว่าเป็น signature ใช่ไหมครับเป็น
ไม่เหมือนใคร
ครับ
เอกลักษณ์ที่แบบชัดเจนมาก
ใช่ครับ
ใช่
เรามีสีนี้ด้วยเนาะ
นี่
เป็น
ๆโอ้
อันนี้คือสีอะไรครับเนี่ย
Platinum Magno ครับ
แมกโน
เป็นเทาด้าน
เท่า
เป็นเทา
เทาด้าน
ด้านใช่ไหมครับ
เทาด้าน
เป็นเป็นออกออกตะกั่วเงินเงินนะฮะ
โคตรสวยสุด
เทาด้านแต่ด้านแค่ไหนก็ยังไม่หน้าด้านเท่าสมยศนะ
มึงก็เอาคุยแล้ว
ก็ใส่ชุดเอ่อในแพ็กเกจ ครับเพิ่มความดุใช่ครับ
ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ ไฟดำ
จะมีพวกไฟไฟหน้านะครับเอ่อโลโก้กระจังหน้า
ครับ
กระจกข้าง
อืม
ชุดกันชนนะฮะ
อะไรเงี้ย
อ๋ออีกแบบอีกอันที่ลืมบอก จี สี่ร้อย ไม่มีโป่งเหมือนหกสามนะครับ
โป่งไม่เท่ากันครับ
ดูไม่เหมือนกันนะครับอ๋อก็ไม่เหมือนนะครับ
อืม
เบ้าไฟหน้าไม่เหมือนครับ
ช่วงล่างขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับเวลาคุณจะไปขับเล่นอะไรเงี้ยอันนี้มันวิ่งสนามได้นะ
มาดูภายในคันนี้ไหมคันนี้คือภายในปัด
อันนี้สีแดงนะ
อันนี้สวยคันนี้สวย
สีแดง
เผื่อเผื่ออย่างนั้นเรียกไปเปล่ามันแดงได้ให้เลือกได้นะครับลองดู
มันแดงได้
ครับก็ เอ่อสั่งภายในเป็นพิเศษนะฮะทั้งคอนโซลใต้คอนโซลแล้วก็ตัวคอนโซลกลาง
เป็น diamond cut ละ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็น
อันนี้มีคาร์บอนด้วยนะครับ
คันนี้เป็นคาร์บอน
ใช่ครับ ก็เรียกว่าได้กลิ่นไอที่มันดูสปอร์ตมากขึ้น
คาร์บอนด้วย
อย่างที่บอกว่า ภายในเปลี่ยนใหม่ก็คือความทันสมัย
ใช่
อืม
ใช้งานง่ายขึ้นแต่ชอบปุ่มเปิดรถอะ
entertainment ที่ได้
นี่คือเป็น option ของ
ดีเออ
ไม่เคย
ชุดล่าสุดปีนี้เลยครับ
ของปีนี้
อันนี้ต้องเลือกไหมครับ
สองพันยี่สิบสาม
ต้องเลือกครับ
ต้องเลือก
ต้องเลือกอ๋อต้องเลือกครับ
ต้องเลือกครับ
ไม่แจ๋วว่ะ
ก็
อันนี้ไม่ฟรีไม่ไม่
อันนี้ไม่ฟรี
ไม่ฟรีฮะไม่ฟรีครับเป็นเป็น
ฟรีนะ
option เพิ่ม
ขโมยได้ปะ
อ้าวในสมองคิดดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ขโมยได้ไหมมันถอดออกได้ปะ
ถอดได้แต่ตำรวจอะ
ถอดออก เอาเอา
ใครที่ดูเพจของคุณเบียร์แล้วมาออก จี หกสิบสาม กับเราเนี่ยเราจะมีตัวฝาเขาเรียกว่าฝาปิดถังน้ำมัน
ฝาถังน้ำมัน
แล้วเราไปดูลองดูกันไหมครับโอ้
อ๋อ
อ๋อ
สวย
เฮ้ยสวยอ่ะ
เป็นเอ็มจี
อ่า
อ๋อเป็นฝาเอ
สวยอ่ะสวยฝาเอ
เอ็ม จีด้วย
ฝา
อ๋อ
เอ็มจี
เอ็มจี G-Class
เอ็ม จี
เฮ้ยเออ
คือต้องบอกว่าชั้นเนี้ย ชั้นเนี้ยเป็นชั้น เอ เอ็ม จี ทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับ
เอ็มจี
อืม
เป็นเบนซ์เบนซ์เบนซ์ตัวตัวพิเศษนี่มาดูนี่และถ้าจะอยากแบบดูทะมึนทะมึนโหดๆดู
เชิญเลยครับพี่เชิญครับไม่เป็นไรครับ
คันนี้ซิ่งมาก
แบบแก๊งแก๊งจะไปฮิปฮอปก็ต้องสีนี้
แก๊งมาก
ครับนี่
ใช่
Night Black Magno
ครับ
Night Black Magno ก็คือดำด้าน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ดำด้านนะครับอันนี้ อันนี้ดำด้านไม่ใช่รับสติกเกอร์นะ
ครับ
อันนี้โรงงานเนาะใช่ไหมครับ
โรงงานครับมาจากโรงงาน
โอ้คันนี้คือแก๊งมากผมว่าคันนี้
เออแต่ทุกคันเป็นรถ product ใหม่เลยนะเพราะมัน G Manufacture ทุกคันเลยนะ
ก็บอกแล้วปีใหม่ไงสองพันยี่สิบสามไง
นะ สวยสวยสวยเฮ้ยพี่ก็เลือก option สวย
ภายในนี่รวมๆเจ็ดแสนอ่ะ
โอ
โอเค
้
ซึ่งนี่ก็คือ config พิเศษมา
ใช่ครับ
แต่คือราคาไม่เท่ากันนะแต่ละคัน
ถูกไหมครับ
แต่ละคันก็จะ
ครับ
อ่ะก็ต้องลองลองลองมาดูกันได้นะครับอันนี้สีนะครับ
ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเอ่อ เอ่อ Desert Sand ครับ
Desert Sand
สีนี้ก็สวย
สีนี้สวย
อันนี้ก็จะดูแบบแนวซาฟารีออกแนวตะวันออกกลางแบบดูไบเท่ๆ
มันทำพอดีออก ไป อะไรอ่ะไป
ลุงเกิ้งครับ
โฟไปโฟ
Sand dune sand dune
เหมาะเหมาะ กับการเราเข้าป่าไปกินเหล้ามากเลยครับ
sand dune โอ้โห
สีนี้
แล้วพวกบานพับพวกนี้เนี่ยคือทาง Mercedes ตั้งใจนะครับโชว์เพื่อให้แบบเก็บความเป็นเรโทรความคลาสสิกไว้นะครับเนี่ยซึ่งรถใหม่ๆเนี่ยคือเราจะไม่มีให้เห็น
ใช่ ไม่มี
นะครับอันนี้ผมว่าสวยผมว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลย
สวยสีนี้สวย
คือเขาไม่ต้องทำอย่างนี้แหละแต่เขาต้องทำเพราะว่าให้คีปความคลาสสิกไว้
ใช่
ใช่
โอ้แต่พี่ก็มีรถเยอะมากเลยเนาะ
แล้วถ้าเป็นสี เขาเรียกสีด้านเนาะสีแบบเนี้ย
ครับ
สีนี้ก็สวยมาก
เป็นสีใหม่เหมือนกันฮะเป็นสีเปิดตัวของ เอส แอล สี่สิบสาม
นี่เครื่อง เอ เอ็ม จี ครับ
วี แปด ครับ
มีแปด
ห้าร้อย
One man one engine นะครับก็คือจะมีคนคนเดียวเลยที่ประกอบแล้วก็จะม
ใช่ หนึ่งีคนหนึ่งคัน
หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง
ใช่หนึ่งเครื่อง
นะครับ
ห้าร้อยแปดสิบห้าม้าอ่ะมาฟังเสียงท่อหน่อย
ได้ยินเสียง
เราฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อ
เสียงเอกลักษณ์ของเขาหน่อย
โอ้ข้างในสวยอะคันนี้
คันนี้สวย
คันนี้สวยว่ะ
เป็นลายไม้เป็นเป็นเป็นลายไม้ป่ะ
เฮ้ยทำไมคันนี้สีแดงมันดูสดใสจังเลยอะ
เออคันนี้สวยไปนะลองตาดูนะครับ
ไปไหน
นี่เพิ่ม อันนี้ไม่ได้เปิดท่อนะนี่เปิดท่อแล้ว นี่ เฮ้ย ซึ่งเสียงเนี้ย สี่ร้อย ไม่มีนะครับ ก็จะมีเฉพาะ หกสิบสาม นะครับ แล้วก็ที่เป็น signature เลยก็คือท่อออก
ด้านข้าง
คู่ข้างๆอย่างนี้สองฝั่งเลยนะ นี่เป็นเสน่ห์ของ G-Class ถ้าจะเป็นรถรุ่นเดียวเนาะที่เป็นอย่างนี้เนาะ
ผมว่าน่าจะรุ่นเดียว
แล้วก็ในส่วนของที่เก็บเก็บของข้างหลังนี่คือบอกเลยว่าเก็บเยอะมาก
เราเคยใส่เยอะเหมือนกันนะ
และถ้าไม่พอได้พับได้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมพับได้ด้วย
เอา
เนี่ยปิดได้ได้หมดเลยนะ
ปิดได้มีแผ่นดึงปิด
พรมนี่ก็เป็นพรมเอ
นี่นี่เขา
เอ็ม จีนะ
เนี่ยเขาเขาทำเบาะเนี่ยดู
เออ
เห็นว่าเขาจะทำจากหน้าถึงหลัง
อืมนี่อะไรเนี่ย
นี่กันลื่นไงคุณเมียเขาใส่ใจเขา
เวลาปีนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
ใส่ใจเวลาเออ
เวลาปีนเนี่ย รายละเอียดหลายอย่างนะ
รายละเอียด detail ต้อง
ยางอะไหล่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์
ยางอะไร ใช่
อ่ะใครดูถึงตอนนี้ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาติดต่อโทร
ยาง
ที่ Benz บี เค เค ได้
ครับ
บอกว่ามาจากช่องเบียร์ใบหยก เดี๋ยวเขามี เขาเรียกว่าพิเศษให้
ยินดีครับ
อ่าแล้วก็มีของแถมด้วย
ครับ
นะครับคันนี้ เอส แอล สี่สิบสาม
สี่สาม
ครับ
สี่สิบสาม นี่ก็วิ่งดี
วิ่งดี
ใช้เครื่องเอ่อสี่สูบสองพัน
อืม
สองพันเทอร์โบโอเค
เทอร์โบ สามร้อยแปดสิบเอ็ดม้า
อันนี้อันนี้ก็เป็น
อืม
อืม
เครื่องยุคใหม่ละ
ยุคใหม่เลยนะต่อไป
ยุคใหม่มาก
อืม
นี้ก็จะใช้คือเขาจะโชว์เทคโนโลยีว่าเป็นเครื่องเล็กแล้วก็แรงม้าเยอะ
ครับ
ไทยทำ
อ๋อ
อ๋อ
เครื่องเล็กแล้วแรง
อ่าอ่าครับผมขอสรุปนิดนึงตอนนี้
อ๋อ
G-Class คร่าวๆเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตอนคลิป on มันยังเหลืออยู่ป่ะนะสี
ครับ
มีสีอะไรบ้างครับมีที่
ครับ
เอ่อ
เห็นเนาะแล้วมีสีอะไรอีกครับ
ครับมีที่เห็นจะมี Kalahari Gold ครับก็จะเป็นเหมือนเอ่อสีทองใหม่นะครับแต่ว่า
อืม
เอาทองใหม่ด้วย
ทองด้าน
เป็นเป็นด้าน
ทองด้านอ่า
ครับแล้วก็ภายในเป็นสีน้ำตาล
อ่าครับ
นะครับแล้วก็จะมีคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็จะมาคู่กับสีบรอนซ์ก็คือเป็นสีดำ
ไป
ดำ
นะครับสีดำเนี่ยจะเป็นเอ่อ
อืม
Obsidian Black
Obsidian Black ครับแล้วก็
อืม
อืม
โอเค
ภายในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเบาะเป็นสีเบจ
อืมอืม
อืม
แล้วก็ให้กลิ่นอายแบบย้อนยุคนิดนึงคันนี้ตั้งใจสอง
อืมอืม
อืม
คันนี้ตั้งใจแต่งเป็นแบบย้อนยุค
โอเคเอาเป็นว่าพูดไม่ไหวมาดูแล้วกัน
อ่ะ
อันนี้คือมีรถพร้อมส่ง คืออย่าคิดนานผมว่าเพราะหลายๆคนเนี่ยที่ตัดสินใจนานรอรถเป็นปี
ขึ้นนะ อันนี้ก็พร้อมส่งหลายคัน
พร้อมส่งเลย
ครับ
รีบมาดูนะ
ครับครับ
อ๋อมีสีอื่นเนี่ยครับ
เพราะว่า เอ
มีสีมี
อ๋อมี
่อ
มีสีมี
สีอื่นอีก
ก่อนก่อนหน้านี้ที่ที่เราจะเริ่มถ่ายก็คุณลูกค้าที่นั่งกันอยู่เมื่อ
มี
ครับ
ว้าไปแล้วหนึ่งคันนะ
สักครู่นี้
เอาไปแล้วเหรอ
ครับใช่ว้าไปแล้ว
ไปแล้วเป็นเอ่อ G-Class หกสามสี
อืม
อืม
เอ่อขาวด้าน
ขาวด้าน
โอ้เสียดายมาไม่ทันไม่งั้นให้เบียร์ซื้อสีขาวได้กับพี่เขาไปแล้ว
งั้นขอตามเขากลับมากันเดี๋ยวให้ซื้อแทนให้กำไรไหมให้ให้มากกว่าล้านหนึ่งไหม
ฮะ ฮะ มัน <laughs> ตอนนี้ต้องเราคนเดียว
เดี๋ยวจะพาไปดูนี่แป๊บนึงได้ไหมฮะในห้องนี้ไปดู
ได้ค่ะได้ค่ะยินดี
อ้าวถอน ถอนของเมื่อคืนออกมาสิ
อันนี้คือ เหมือนเป็นห้องรับรองพิเศษถูกไหมครับ
อ่า
อืม
ไปซื้อ G-Class จี หกสิบสาม นะ แล้วมาเขาเรียก maintenance อะไรเงี้ยมานั่งรอห้องนี้ได้โอเค
ครับมานั่งรอได้
ใช่ค่ะ
อ่า
หรือกำลังตัดสินใจมียังสองจิตสองใจลองมาห้อง
อ่า
มานั่งมานั่งตัดสินใจ
นี้จิบเครื่องดื่มเย็นๆ
เดี๋ยวก่อน
ใช่
อาจจะตัดสินใจง่ายขึ้น
อยากจิบไหม
อย่า
ไปออกไปออกไปออกคันนึงก่อนไปออกคันนึง
ตัดสินใจได้ smooth เลย
ฮะ
ก่อน
ชอบห้องนี้มากเลย
ดูหน้าตาดูยิ้มเลยเนี่ยหน้าตายิ้มเลย
โอ้โอ้โห
มึงถามพี่ชายผมมีคนเดียว
ครับแหม
I'm up the gut, then spike. I'm on my Mark Sanchez. I'm off her butt all night. So yeah, let me get in for a minute. I'm thinking the way that the wheels I'm spinning, I'm going against first in a couple of inches. But yeah, she flooded it.
โอ
Work bay โดยเฉพาะที่สำหรับ
้ สะอาดมาก
สัตว์เฉพาะกิจเลย
สะอาดเฉพาะกิจ
สะอาดกว่าห้องนอนพวกเราอีกครับ
เออจริงสะอาดมากอะ
ไม่แต่ก็สะอาดจริงๆ เพราะตอนที่ผมเอารถมา service มาดู
สะอาดมากอ่ะ
อ่า
ก็ service เป็นเดือนครับ
อ๋อ
ตอนนั้นมาทำใหญ่
รถบ้านเรา service ที่นี่เนาะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ชั้นห้านะครับที่ที่
ครับ
Benz บี เค เค นะ
เขาจะมีห้อง work bay มีช่อง
โอ้กว้าง ขวาง
work bay เฉพาะของ เอ เอ็ม จี
อ๋อถ้า เอ เอ็ม จี อยู่อยู่รูนี้เลย
ครับ ซึ่งการ service เนี่ยก็คือมาตรฐานของ
อืม
Mercedes ทั่วโลกถูกไหมครับ
อยู่แล้ว
ของเรามันก็เป็นมาตรฐานมากๆสะอาดมากครับ
มาตรฐานจัดอ่ะ เออสะอาดมากพี่
สวย
ก็มาดูนะครับที่นี่เขาเลือกรถเอ่อ config รถสวยนะครับแล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ซื้อเบนซ์ที่เนี่ย
ก็เราก็รับ service ครับ
รับ service เนาะได้นะครับโอเค
ก็คือถ้าเป็น Mercedes Benz Mercedes Thailand เนี่ยได้หมดถูก
ได้หมด
ได้หมดครับใช่ครับ
ไหมครับ แต่ที่นี่เร็วผมบอกเลย แล้วบริการแล้วแบบเราเห็นห้องนั่งรอคือเหมือนกับ facility ต่างๆมัน
ห้องนั่งห้องนั่งรอถ้าเกิดว่าซื้อ G-Class ได้ห้องนั้นด้วย
ได้ห้องด้วย
อ่ามี
ศูนย์ซ่อมสีก็ทำ
ศูนย์ทำสีด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ชั้นหกค่ะ
อ๋อชั้นหกอ๋อทำทำ
ได้ครับ
ทำที่นี่เลยเพราะคนเห็นตึกเราคนจะคิดว่าเอ้ยมีศูนย์ด้วยเหรอมี
ครับ
อ่าอ่า
บีพี ด้วยเหรอทุกอย่างเราครบวงจรอยู่
มีเหอะเพราะ
ครบ
ในตึก
ตึกใหญ่
วงจรอ๋อ
นี้
คือไม่ต้องวิ่งทั้งทีทั้งที
ครับ
ใช่
ส่งเข้านี่คือ one stop service เลยจบเลย
Flooded the engine and that's that two seat. That fumble brewski, stay loose, she off the truly. And I told that rock, but that ain't no excuse. She thinks that's bougie.
ก็ไม่ต้องกลัวสีเพี้ยนนะเพราะว่า
ใช่
ทำเองนี่
ไม่เพี้ยนแน่นอน
นี่
อย่าง จี หกสาม ที่เป็นสีพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยผมว่าคือมันก็ต้องมีมาตรฐานในการผสมในการซ่อมใช่
ก็ต้องคุยกับทาง Mercedes อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับที่พอเป็นสีพิเศษอย่างที่ว่าเนี่ยครับ การใช้เอ่อตัวเครื่องอบ
ครับ
แบบอินฟราเรดนะครับ
อืมอืม
มันจะแห้งจากด้านในออกมาด้านนอก
อืม
อืม
อ๋อ
นะแต่ปกติถ้าเป็นตู้อบธรรมดาก็จะแห้งจากข้างนอกเข้าข้างใน
ครับ
ครับ
ซึ่งอันนั้นมีโอกาสที่สีจะพองได้
โอ้
โอ้สะอาดมากเลยอ่ะ
อืม
คือมาตรฐานผมว่าสูงสุดแล้วล่ะ
ไม่แล้วพี่เขามีหลายห้องด้วยอ่ะเขาไม่ได้มีห้องสองห้องนะเออ
ใช่ไหมครับ ใช่ คือเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย
ใช่
มากครับแล้วก็สั่งใหม่หมด
ไม่น่าใช้เวลานานด้วยมากด้วยเนี่ยเพราะว่า
ใช่
มีหลายที่
ฮะ
ซึ่งข้อดีของการที่เรามี one stop service อะผมว่ารถไม่ช้ำ
ครับ ใช่ครับ
นะครับคือถ้าเกิดบางที่แบบมาอ่ะ
ใช่ ที่หนึ่ง
service ซ่อมที่นี่ทำสีที่นู่นตั้งศูนย์ที่นั่นเนี่ย
ตอนเนี้ย
อืม
มันก็
ไม่ใช่ราคารถที่อยากรู้แล้วอยาก
ถ้าคนรักรถอาจจะ
อะไรครับ
รู้ราคาค่าทำโชว์รูมนะ
กังวลนิดนึง
ใช่อยากรู้ราคาว่าพี่เขาลงทุนไปเยอะมากอ่ะ
แวะมากันได้นะครับที่นี่ Benz บี เค เค บางนานะครับ
ตั้งศูนย์ล้อก็ทำที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างไม่ต้องออกไปไหนเลยตั้งศูนย์ที่นี่
โอ้โหตั้งหมดเลย
ถ่วงล้อทุกอย่างที่นี่หมดค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวเรา
ได้เวลาออกเดินทางแล้วสิ
ไปลองขับตรงเส้นบางนาเนี่ยนิดหน่อยครับไม่ไกลมากเพราะว่า
เส้นไหนนะ
บางนาเนี่ย
ออกชลบุรีไปเลยไหม
ไกลไป
เราไปพักผ่อนบางแสนกันสักแป๊บนึงไหม
ไกลไป คือเมื่อกี้ผมขับไอ้คันเหลืองมาเนาะ
ครับผม
มันจะใหญ่เทอะทะกว่าอันนี้จะขับสบายกว่า จี หกสาม เนี่ยจะมีความสปอร์ตอยู่แล้วในในเขาเรียกว่าช่วงล่าง
ช่วงล่างรุ่นนี้ที่เป็นถุงลมถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ถุงลมครับพี่เตอร์ครับน่าจะเป็นจะเป็น
ไม่ใช่ถุงลมแต่ว่าดีขึ้นเยอะอะผม
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้น
บอกเลย
ใช่
เยอะมากดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าเยอะ
โอ้ดีแบบ
แต่นี่เลี้ยวออกมาเอาจริงนะรู้สึกว่า standard ที่หกสาวจากโรงงานมาค่อนข้างช่วงล่างสบายนะ
ดี
ดีครับ
ดี
เออ
คือคือต้องถ้าสมมติว่าเทียบกับ สี่ร้อย อ่ะ จะมีความแน่นกว่า
อืม
อ่าจะ firm กว่า
จะ firm กว่าจะสปอร์ตกว่าเนี่ยจะ
firm กว่า
firm กว่าเนาะแล้วก็อุปกรณ์ของของ G-Class เนี่ยมันใช้ง่ายเพราะว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องงงแบบเหมือนปุ่มกดไม่ต้องเยอะขนาดแบบว่าเป็นสัมผัส
ครับ
เขาดีไซน์มาให้ใช้งานง่าย
เยอะ มัน
อืม
ค่อนข้างจะ
กึ่งกึ่งจะเป็นรถย้อนยุคนิดนึงเนาะ
ใช่
ครับคือไม่ได้ทุกอย่างอยู่ในจอขนาด
เนี่ยทุกอย่างใช่
ใช่
อ่า
นั้นถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่เชยนะเพราะพวงมาลัยมีหมดทุกอย่างเนี่ยมีปลดเปิดโหมด
ครับโอ้ไม่เชยแล้วครับ
โอ้ยไม่เชย
นี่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 พี่เติ้ลเนี่ยพี่เติ้ล
นี่ตรงกลางสามารถเขียนได้ด้วยนะ
มีปลดท่อได้ แล้วก็
อืม
ปรับช่วงล่าง
ปรับโหมดด้านนี้ถ้าเกิดนี่ C นี่คือ Comfort นะ
อ่า
ครับ
เราปรับเป็น S นี่
แหม
S Sport
Sport แล้ว
ครับ
แล้วก็ Sport Plus นะ
อ่า
Sport Plus นะ
ปุ่มตรงนี้นี่อารมณ์ supercar เลยนะครับ
ใช่
supercar เลย
ใช่ไหมฮะแบบ
ครับใช่ใช่
supercar เลย
เฟอร์รารี่แบบพวก
เพลงก็เปิดตรงนี้ได้
อืม
ฝั่งฝั่งซ้ายก็ปรับช่วงล่างได้ด้วยอย่างเดียวก็
ทุกอย่างนะครับ
โอเ
ได้
อ่า ปรับได้หมดเลย
ค
แล้วก็แอร์คือปกตินะนี่คือ
ใช่
อาม่าคุณลุงคุณป้า
ครับ
ใช้ได้หมด ไม่ใช่อะไรยากไม่เหมือนแบบพวก
อืม
ไม่ซับซ้อน
รถไฟฟ้าสมัยใหม่
ครับ
ใช่
แม่งต้องงงอ่ะนึกออกปะ
เขาจอมันต้องเข้าจอ
อ่าแต่ก็ไม่เชยนะ นี่เปิดมานี่ก็คือแบบมีอ่ะเปิด
อ่า
media ได้นี่ media
มีหมุนได้มี
เป็นหมุนเอานี่หมุนเอาเป็น media เปิดเพลงได้
จอนี้ก็ซูเปอร์อลังการ
ใช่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 แล้วก็ดูนี่นี่โทษนะโทษนะดูนี่ก่อน
ใช่ครับ
ไอ ดับเบิลยูซี
ไอดับเบิลยูซี
นะจ๊ะ
ครับ โอ้โห
ไอ ดับเบิลยู ซีนะ
เขาจะมาคู่กันกันตลอดนะ
นี่นะ ไอดับเบิลยูซีนะ
นี่นี่อนาล็อกอนาล็อก
นี่
อืม
ข้อดีอย่างหนึ่งหกสามเนี่ยแม่งจะมีแอร์ข้างหลังให้ด้วย
ครับ อ่ามีแอร์
อ่าใช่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 
ใช่ มันจะไม่ร้อนแน่นอน
นี่แน่นมากเลยพี่โอเนาะ
แน่นแน่นแน่นผมบอกเลย
ช่วงล่างโคตรดี
แล้วเวลาเลี้ยวนี่ผมจะบอกว่าเบาะมันตึ๊บๆให้เราด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปีกเบาะนี่เขา
ไอโอบ บอโอ
ครับ
จะเขา
บอโอ
ผมใช่เขาเรียก
จะรับรับให้เราด้วย
อบให้อบให้
เบาะโอบ multi contour ครับรู้สึก
ก็ซันรูฟก็นี่มีปกติสบาย
เหมือนเดิม sunroof moonroof มีครบ
ใช้ง่าย
แล้วเครื่องเสียงก็เป็น Burmester หมดเลย
อืม
เดอะมอเตอร์เลยหมดอย่าง
ใช่ ระบบเสียงนี่ไม่ต้องห่วง
อ่า
Stop talking, baby, go get it. You start something, better finish. Yeah, that rooftop ceiling missing. I'm independently winning. Master P taught me no limit. Faith got me dominion.
ไม่ได้เถอะทะนะสบายมากด้วย
God give.
ไม่เถอะ
ไม่เถอะทะไม่เถอะทะ
ดูใหญ่แต่ว่าพอชินแล้วเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นใช่
ดูใหญ่ ใช่
ใช่ครับ
ไหมฮะ
แล้วเวลาจอดกล้องมันก็ support เราพอสมควรมันเป็นกล้องรอบคัน
เอาจากประสบการณ์ดีกว่าเบียร์นี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งใช้มาทุกรุ่นเอาจริงๆเริ่มตั้งแต่ก็คือรถที่บุ๋มน้องสาวใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย ทั้งรุ่นเลยครับ G Class เนี่ย รุ่นเก่าตัวเก่า
สามห้าศูนย์ดี
สามารถสนดี
ก็คือขับมาตั้งแต่เครื่องดีเซล
ใช่ใช่
จี หกสาม
G หกสามสี่ร้อยก็เคยขับ
G สี่ร้อย
สี่ร้อยก็
เจ็ด
เจ็ด
เคยขับ
ร้อยแปด
ร้อยแปด
แปดร้อย
ร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยแปดร้อยนั่นเป็นบาบาบัสแล้วมันเป็นชุดแต่งชุดแต่งแล้วไม่ใช่ละ
ร้อย บ๊ายบาย
อืม
ซึ่งผมว่าอาจจะใช้งานยากกว่าอย่างคันแปดร้อยเนี่ยมันก็จะมีความแบบกินน้ำมันมากช่วงล่างมันปรับมาค่อนข้างแข็งเกินไป
แหมขนาดเขายังบ่นว่ากินน้ำมันเลยนะ
ใช่
ใช่พี่
โอ้โห
ไม่ไม่ผมไม่เคยเกิดมาไม่เคยเจอรถที่เติมน้ำมันทีสองคันละหมื่นหนึ่งอะพี่
ก็วิ่งไปพัทยาไม่ได้อะหมดอะ
ครับ
ไปกลับไม่ได้อะ
ซึ่งเอาจริงเบียร์ก็คือขับไปแล้วผมว่าแทบแทบทุกที่
ใช่ครับ
ใช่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 คือผมว่าหกสามเป็นอะไรที่ลงตัวมากถ้าเป็นผมนะราคานี้บางคนอาจจะมองมองว่าทำไมไม่ซื้อ
นะครับ อ่า
supercar ซื้อเฟอร์รารี่ซื้ออะไรเฟอร์รารี่อะอย่างน้อยอะคุณนั่งได้แค่สองคน
สองคน
ใช่
แลมโบ supercar นั่งได้สอง
ครับ
อ่าอ่า
คนแมคคาเรนใช่ไหมแล้วก็มันจะมีจุดจุดที่ลำบากเช่นว่าเมืองไทยเนี่ยฝนตกน้ำท่วม
อันนี้แน่ๆเลย
อ่า
มันจะยังไงนึกออกปะ
ครับ
ถนนไม่เรียบ
ถนนไม่เรียบคือคันนี้มันได้ทั้งเท่ ทั้งเครื่องที่แรง
ครับ
หกเกือบหกร้อยม้านะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้งานง่ายจอดแบบทุกที่
อืม
supercar ได้ได้หมด
ใช่
ได้หมด
คือตอบโจทย์อะแล้วไม่ไปขับไปก็ act ได้ด้วยใช้งานได้ด้วย
ครับ
ประเด็นคือ
อ่า
ไม่ได้จับเบาะหนังนานอะสัมผัสเบาะมันแบบหกสามแม่งคือนี่แหละ
สัมผัสดีมาก
ผมรู้สึกว่าอะไรว่าเหมือนคน
อืม
นักเลงรถอะมันชอบ จี หกสาม กัน
ๆครับ
อืม
ไม่ใช่แฟชั่นละ passion is not fashion
อือหือ
เยเดอนี่เขาเป็นความข้างไข่ของเขาเลยนะครับ
ข้างใคร
ข้างใคร
เออ
ครับ
รู้ป่ะคำนี้มาจากไหน
ข้างไหนครับผม
passion is not
จากไหนครับ
fashion นะมาจากวันที่ผมคุยกับนากาตะซังเขาบอกเขาไม่ได้ชอบแฟชั่นผมผมก็เลยพูดว่าอ๋อ ไอ้ passion is not fashion หรือเปล่าใช่เขาไม่ใช่แฟชั่นเขาชอบเป็น
อืม
passion ในการชอบรถนี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนซื้อตามแฟชั่นกับนักนักเลงรถที่ชอบ
ครับ
อันนี้หลงไหล
นักเลงรถเนี่ยหลงไหลในความเป็น G-Class เนี่ยต้องหกสาม
ซึ่งผมก็เห็นด้วยว่ามันตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์
โจทย์ครับต่อโจทย์
ๆคิดจะไปไหนก็ไปได้เลย
ใช่
ใช่พี่
ไปในเมือง <coughs> บอกจะบทสมมติว่าเบื่อๆอยากจะออกต่างจังหวัดนะ moment นั้น
ชิ
ชิ
ก็ไปได้
ลชิล
ลเลยชิลเลยพี่เตอร์
เลย
ทันทีแล้วไปขับกับพวกแก๊งที่มันขับเป็นซุปเปอร์คาร์ก็ได้วิ่งทัน
ก็ได้ใช่ไหมครับ ทันทันทัน
ทัน เอ้ยไปไม่บอกเลย
โอ้ ย
เบียร์
เบรกก็ดีเนี่ย
เฮ้ยเบรกอยู่เลยอ่ะ
เบรกอยู่เบรกอยู่ดีพุ่งจุดเลยนะเมื่อกี้
ประสบการณ์รถหน้าเชิดนี่ผมว่าหาได้จาก
เออ
จี หกสาม เท่านั้นน่ะ
เออจริง
ใช่หก
นะรถหน้า
พี่
อ่ะ
จริงจริง
เคยอ่ะ
ถามหน่อยดึงมาเมื่อกี้
จริง
โอ้โห
ดึง เอาจริงดึงแต่ผมว่า
ดึง
feeling รถ standard ยังน่าใช้กว่าหกสาม
ดีดี
หกสามออกจากโรงงานมา perfect เลยอ่ะ
ก็ไปเลือกดูนะครับทางของผมจะบอกว่าถ้าจะซื้อเบนซ์อ่ะอยากจะเข้าโชว์รูมเบนซ์อ่ะผมก็แนะนำเบนซ์ บี เค เค จริงๆเพราะว่าเขาตั้งใจ
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วก็ศูนย์บริการนี่คือเมื่อกี้ที่เราพาไปดูคือเขาครบครัน
perfect มาก
เขาลงทุนไปเยอะ
perfect
perfect
มาก
ครับ
มาก
นะเขาตั้งใจทำจริง
ใช่
นะแล้วก็มั่นคงเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
มั่นคงแล้วสีนี้สีที่เลือกหลายหลายคันด้วย
ครับ
ใช่
อ่าถ้าสมมติคุณ
รับรถได้เลย
เอาไปเลยถ้าคุณไม่ได้อยู่บ้านแถวนี้แต่ผมจะบอกว่ามาง่ายด้วยบางนาเนี่ยบางคนจะติดภาพว่าเอาศูนย์ใกล้บ้าน
ไม่ได้
อืม
ผมว่าไม่ไม่ขนาดนั้นนะอยากจะแบบ
เดี๋ยวนี้
แนะนำ เบนซ์ บี เค เค สไลด์ก็มี
ใช่
อ่าเขาอาจ
ใช่ครับ
มีบริการ
จะมี บริการสไลด์ก็ลองคุยเขาดู
เขามีบริการสไลด์
ใช่ครับ
อ่า
ผมจะบอกท่านั้นล่วง
อ๋อ
ใช่ใช่
หน้ามีครับมีมี
มีบริการเลยพี่เติ้งครับ
ใช่
มารับรถให้
เนี่ย
แล้วคุณขับรถระดับนี้นะนี่พี่มอไซค์มองแล้วรถ
เลยครับ อืม
G-Class รอเลย
ใช่แล้วศูนย์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมบอกว่ามาไงก็จบ
ใช่
แล้วก็ที่นั่งลงนั่งรอก็ซุปเปอร์สะดวก
ใช่พี่
ใช่
สบาย
ถ้าคุณซื้อ G-Class หกสามคุณจะได้เข้าห้องของพี่เขาด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ และ
ห้องลับนะครับ
และบอกมาช่องเบียร์ใบหยกได้ส่วนลดด้วยแถมไอ้ฝาปิดน้ำมันด้วย
ได้ส่วนลดด้วย ใช่โหแถมเยอะนะ
อ่าเราไปลองคุยกันดูราคา
เออมาลองมาลองชมแล้วมาคุยราคาต่อรองกับพี่เขาดู
ใช่ใช่ใช่ก็แกก็ ใจใจแกบอกว่าเนี่ยถ้ามาช่องเบียร์ใบหยกเดี๋ยวคุยเลยมีอะไรพิเศษ
ครับ
ใช่ครับ
ลดให้คุณลูกค้าเลยนะครับ
อย่างวันนี้ที่เห็นถูกใจสีไหนกันบ้างครับเบียร์ถูกใจสีไหนครับ
ผมอะชอบสีเงินผม
ไอตัวที่ดูวินเทจหน่อยใช่ไหมครับ
และที่บอกน้ำเงินนะ
ใช่พี่
อ่า
ผมชอบสีเงินบอล
ผมว่าคันนั้นอะใช้งานง่าย
ครับ
อ่ะฮะ
แล้วขับไปงานได้ขับไปทำงานได้เท่อะ
แล้วก็ดูไม่เบื่อ
ไม่เบื่อผม
นั้นพี่ยศชอบสีไหนครับวันนี้
ถ้าเอาลึกๆก็ยังชอบมี Desert Sand ก็ชอบพี่เพราะรู้สึกได้ได้สำหรับผมเนาะได้
ไม่ใช่
ลุงลุงลุงเติ้งลุงเติ้งชอบไหน
ได้แบบใช้คันหนึ่งเท่ๆด้วย
ผมชอบคันเดียวกับเบียร์ คือถ้าซื้อผมว่าครับ
สีเงินน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย
ครับ
เงินน้ำเงินเงินข้างนอกเงินแล้วข้างในน้ำเงิน
งั้น งั้นเรากลับไปจองที่ บี เค เค บางนาเลยไหมครับพี่
แน่
แล้วเงินอ่ะ
ฮะ
เงินอ่ะ
จองไปก่อน
<laughs>
ดอมก่อนอะไรบ้าง
เดี๋ยวออดเอง
ครับและอย่างที่เราพูดกันมาอาจจะหลายคลิปแล้วคือ G-Class เนี่ยเป็นรถที่ราคาสุดๆเลยแข็งแบบแข็งเป๊กเลย
อืมแข็ง แข็งใช่
แข็งโป๊กเลยพี่แข็งโป๊กเลย
ใช่ครับ
อ่ะยังไงผมก็ฝากพวกเราสามคนรถเขาแล้วก็ฝาก Benz บี เค เค และ จี หกสาม ด้วย
แวะมาได้เลย
ถ้าใครสนใจรีบมาดูนะครับ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมันลองคุยกับที่พี่ทีมงานก่อนน่ารักทุก
ใช่ครับ
ใช่ใช่คุย
คนนะครับ
มาดูข้อเสนอต่างๆ
กับทีมทีมฝ่ายขายเขาก่อน
โอเค
แต่ก็อยากให้รีบนิดนึงเพราะว่าถ้าหมดเนี่ยถ้าหมดแล้วเนี่ยรอเป็นปีนะครับเป็นปีหลายปีนะครับ
รอโอ้ยาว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 
ใช่
นี่สั่งมาเป็นปีนะ
ถ้าเกิดเจอที่ถูกใจแล้วทุกอย่างลงตัวผม
ใช่
ทีมขายเขาบอกแล้วเสนอได้เลยเดี๋ยวเขาจะสนองให้
ว่าได้
อ่าจัดไป
เสนอได้หมด
อ่า
โอเคแล้วพบกับรายการรถเขาเราโก้ใหม่ดูซิว่าคราวหน้าจะไปไหนและ เราจะไปถ่ายรถอะไรแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
I'm up that hut, hut hike. I'm up the gut, then spike. I'm on my Mark Sanchez. I'm off her butt all night. So yeah, let me get in for a minute. I'm thinking the way that the wheels been spinning, I'm going against first. In a couple of inches, but yeah, she flooded it.